อันนี้ก็ให้เพื่อนขับครับเฮ้ยมึงเคยขับออฟโรดเปล่าวะ
ไม่เคย
ครั้งแรกเหรอ โอ้ยเปิด
ครั้งแรกแต่แต่กูก็ทางยากๆก็บ่อยนะ
นี่มึงใช้เกียร์ดีมึงปัดมานี่เลย เอส สอง ตบมาเลยเนี่ยปรับ
เกียร์ดีนี่ก็ยังเหลือๆอยู่นะ
เออเออเฮ้ยรถรถมันแรง เหยียบอย่างเดียวนี่ เอส สี่ อ่ะมึงอ่ะ เอส สาม พอ อันนี้คันเร่งไฟฟ้าไงมันจะคมหน่อย
อืม
บางคันก็จะไม่มีคันเร่งไฟฟ้ามันจะไม่คม ตอนนี้ ให้เพื่อนบกขับครับผม โอ้มึงดูทางข้างหน้ามึงตายหาแน่เลย มึงขึ้นเนินนะมึงตายหาแน่มึงดูทางข้างหน้าเลย สบายอยู่แล้วโอ้โหบอกเมียบอกเมียมึงซื้อคันเลยป่ะนะฮะติดนะติดนะมันไปเห็นนะ
อืม
เออรู้สึกว่ามันติดใช่ไหมเออเห็นว่าแล้วมันก็จะจับเองเดี๋ยวกูดูคันข้างหลังก่อน
อืม
แอมดูนะ โอเคนะครับ พี่ชันวุฒิกดมาเรื่อยๆนะมันจะแขวนก็ต้องกดนะฮะกดอย่างเดียว
คันหลังยางออกจะเรียบนะ
ไม่ใช่ traction มันเป็นเวอร์ชั่นแรกๆรุ่นนี้ไม่มี diff lock แล้วก็ คันเร่งมันน่าไม่น่าใช้ไฟฟ้ามันจะหน่วงหน่วง ไอ้เนินนี้เดี๋ยว อ่ะตามมาเลยครับ เกียร์สองก็ได้อ่ะเกียร์หนึ่งมันแรงไป ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเดินตามไป
ต้องขึ้นให้พ้นเนินไม่งั้นคันหลังขาด
เออเออขึ้นเลยเดี๋ยว
ออก
เออเดี๋ยวกูเดินตามไป ผมก็ให้เพื่อนชื่อ อ้านะครับเป็นเพื่อนประถมป หกผม ไอ้เวรนี่มันไม่เคยได้ขับโฟวินไม่เคยขับเลยละ ให้มันขับครั้งแรก เดี๋ยวมันจะไปหลอกเมียมัน ให้ซื้อโฟวิน เมียมันคงไม่รู้หรอก เมียมันไม่รู้บอกแค่ เขาแถมล้อเพิ่มให้อีกสองล้อเดี๋ยวบอกเมียมันอย่างเงี้ยเมียมันก็คงให้เพราะว่าเมียมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เมียมัน ดูแบบ รู้อะไรเรื่องเรื่องอะไรเลย เมียมันชื่อไอ้นี ขอขอให้เพื่อนชื่ออ้า ครับ ใครอยากมา เหมืองสมศักดิ์ แนะนำ ตอนบ่ายๆเมฆดำมาละ ฝนมันจะตกบ่ายๆทุกวัน มาได้เลย รับประกัน งานเข้า ออกขวาหน่อย เลื่อนหน้าออกขวา นี่สัมภาษณ์นะครับ โอ้เป็นไงเป็นไงรถ โอ้โห นี่ขับออฟโรดครั้งแรก โอ้โห ไปขาย MU-X ทิ้งได้ไป ไปออก MU-X โฟร์ วิน เดี๋ยวรุ่นใหม่มีน่าจะมี diff lock ฮะขับสนุกป่ะ มันป่ะ
มันดี
เออเดี๋ยวมันดี
กาแฟจากเหมืองหายไปหมดแล้วเนี่ย
เออ เออ
ตาเปือ
มึงลองชวนเมียมึงมา เมียมึงชื่อไอ้นี่รับประกันว่า แม่งครั้งเดียวแม่งเลิกเลย <laughs> เลิกหมาเลย
หูกูชายต่างหาก
เมียมึงนี่ไฮโซนี่ทางแค่นี้เอง ฮะ ฝากไปบอกมันด้วยหายหัดมาเที่ยวบ้าง ทำงานงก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  เดี๋ยวก็ตายก่อนผัวหรอก
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเส้นทาง ขึ้นนะครับเหมืองสมศักดิ์ นะครับที่ตำบลปิล็อกนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นคลิปที่ผมให้เพื่อนนะครับที่ชื่ออ้าคนนี้นะครับ ลองขับ นะครับขึ้นนะครับขึ้นจากเหมืองสมศักดิ์นะครับเป็นพวงมาลัยขวานะครับอันนี้ใช้กล้องด้านหน้าถ่ายทำ เวลาถ่ายกลับทีไรนะครับจะมีคนถามว่าเป็นรถพวงมาลัยซ้ายเหรอไม่ใช่ครับใช้กล้องนะครับแล้วกลับด้านเดี๋ยวเผื่อจะไม่ทราบกันนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนชื่ออ้าคนนี้นะครับก็เป็นเพื่อนประถมของผมนะครับนะ เรียนป หนึ่ง ถึงป หก มาด้วยกันก็ปัจจุบันก็อายุห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดกันละนะครับแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เคยขับออฟโรดครับที่บ้านก็ใช้ MU-X นะครับ MU-X รุ่นประมาณห้าปีหกปีมาแล้วนะครับเป็น สี่คูณสอง นะครับเพราะว่าคิดว่าที่บ้านเขาคงไม่ได้ใช้ออฟโรด นะครับ ภรรยาเขาก็คงไม่ชอบเส้นทางประมาณออฟโรดแต่เวลามาเที่ยวกับผมนี่ผมก็ชวนมา วันนี้ถือโอกาสอันดีลองขับผมบอกว่าเฮ้ยมึงลองขับดูดิ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาบอกเออลองดู มันก็บอกมันขับไม่เป็นเออลองดูผมก็ปรับสี่สโลให้เลยขึ้นจากเหมืองสมศักดิ์นะครับเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสามโอ้โหล่องเนินสลับพูดง่ายๆ ใครถ้า ไม่เคยมาแล้วมาครั้งแรกเอาเป็นว่าตาแตกแล้วกันนะครับโอ้โหไปได้หรือหรือเปล่านะครับขึ้นได้หรือเปล่าลงได้หรือเปล่า เผลอๆนะครับร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใจฟอนู่นครับกลับรถเลยหาที่กลับรถแล้วขึ้นไปเลยไม่ลงไปละนะครับ ได้ยินข่าวบ่อย แล้วเหมืองสมศักดิ์นี่ก็เป็นกับดักจริงๆด้วยนะครับลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ผมก็บอกว่าอ่ะครับ ไม่ยากเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวปรับให้ปุ่มนะครับอ่ะเป็น สี่ แอล นะครับ ปรับเกียร์มาจะเกียร์ D ก็ได้แต่ผมเพื่อให้เกิดความคล่องกระชับนะครับก็ปรับมาเป็นเกียร์ sequential ตั้งไว้ให้ประมาณเกียร์สอง ขับไปตามใจปรารถนาถ้ามันติดแขวนเนินบอกว่าอย่ายกนะครับกดคันเร่งเติมอีกนิดนึงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สองจุดแปด สี่คูณสี่ Rocco นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ปรุงแต่งอีกนิดนึงคือกล่องคันเร่งไฟฟ้าเพราะฉะนั้นจึงไม่มีภาวะหน่วงนะฮะขับง่ายง่ายมากนะครับเพราะคันนี้เวลาไปป่าบก.ก็ให้ภรรยาขับประจำเวลาไปผ่านอุปสรรคที่ค่อนข้างยากๆเพราะอะไรเพราะว่าอะไรครับเราจะต้องลงไปดูลาย นะครับให้ ผมให้เพื่อนขับบอกกดคันเร่งอย่างเดียวพอมันติดปุ๊บ ก็จะได้ยิน A traction control ของตัว Rocco นะครับทำงานเพื่อนก็บอกเอ้ยเออกูรู้สึกเว้ยมันจับฟึดนะความรู้สึกตอนแรกมันจะหยุดนิดนึงพอกดคันเร่งเติมไปต่อมันจะฟึดฟึดจึ๊กแล้วมันก็ขึ้นไป นะครับขับง่ายนะพอเขาก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพูดง่ายๆขึ้นจากเมืองนี้ขับ สบายเลย นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ารถรุ่นใหม่ๆนี่ขับง่ายนะฮะขับง่าย นะฮะจะไปพูดว่าโอ้โหไม่ต้องถึงขั้นใช้ฝีมือเลยแหมมันก็เกินไปบางคนก็ไปดูถูกขนาดนั้นโอ้รถรุ่นใหม่ๆนี่ไม่ต้องมีฝีมือก็ขับได้นะ ก็ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับฝีมือเดี๋ยวประสบการณ์ไปหาเอาเองนะครับผมเองก็ขับตั้งแต่คาริเบียน สปอร์ตไรเดอร์นะครับผ่าน รถที่ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีมาแล้วนะครับจะให้ผมย้อนกลับไปใช้คันเดิมมันก็เหนื่อยนะใช้คันใหม่ๆนะครับมันก็ขับสบายขึ้น รถรุ่นใหม่ๆนะครับมีเทคโนโลยีนะครับอย่าง Toyota เนี่ยร้ายกาจเลยนะครับผมก็ต้องพูดพูดมากเลยก็ถูกถล่มอีกนะครับเอาเป็นว่าไปลองกันเองนะฮะ รถยนต์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขามีพัฒนา traction control กันขึ้นมานะครับของ Toyota ก็รุ่นท็อปตัวนี้ก็คือไปถึงระดับที่เป็น A traction control เอาเป็นว่าเขาจะบริหารล้อยังไงก็ตามเอาเป็นว่าถ้ามันติดเนินเนี่ยกดคันเร่งตึ๊ดเดียวไป ผมเองขับนะครับตัว Sport Rider ผมใส่ diff lock นะผมเป็น Air Rocker หน้า ตัว Caribbean ผมใส่ diff lock หลังเป็น Air Rocker นะครับ แล้วผมก็มาใช้ตัว revo นะครับ ใครจะมาบอกว่าผมประสบการณ์หน่อมแนมก็แล้วแต่ผมก็ขับมาตั้งแต่ปี สิบ กว่าปีละนะครับ Caribbean Sport Rider ผ่านประสบการณ์ test drive Ford Raptor นะครับ Everest เอาว่ารถยนต์ทุกค่ายของกระบะ สี่คูณสี่ ผมเคยขับมาหมดแล้วนะครับ แม้จะไม่ได้ซื้อครอบครองเป็นเจ้าของ แต่ก็ได้ทดสอบหมดทั้งเชิงทางเรียบและก็ออฟโรดนะฮะ Revo นะครับพัฒนาระบบจับ traction control เนี่ย ได้ค่อนข้างที่จะบอกตรงๆว่าร้ายกาจทีเดียวแล้วบอกโอ้มันมี diff lock นี่แต่มันมันไม่จำเป็นต้องใช้ระบบนี้อย่าลืมนะครับว่า พี่ใหญ่ของรุ่นนี้ก็คือ Toyota Fortuner เขาไม่มี diff lock ครับ เขาต้องใช้ traction control สู้ในในเชิง สี่ แอล โฟร์ Win นะบางคนบอกว่า โอ้ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะเพราะมันมี diff lock อยู่แล้วอ้าวแล้ว Fortuner เขาจะเอาอะไรสู้ล่ะครับนะครับบางคนบอกว่า traction control ไม่ใช่อาวุธที่ไม่ใช้ offroad แล้วถ้าไม่มีนะครับ Fortuner มันจะขึ้นเขาได้ยังไงครับนะผมเคยขับแล้ว Fortuner นะครับนะผมบอกแล้วว่าผมขับมาเกือบทุกยี่ห้อแล้วในตระกูล พี พี วี นะครับในตระกูลกระบะ สี่คูณสี่ ถ้ารถเลนนี้ผมขับมาหมดแล้วนะครับผมจึงกล้าสรุปได้ว่า โอเค traction control เนี่ยใครทำงานได้ดีกว่ากันร้ายกาจกว่ากันอย่างไร เพราะบางบางยี่ห้อวิศวกรก็อาจจะไปมองทางเรียบเป็นหลักนะครับ มันมีเบากลางเข้มข้นนะครับ อย่าง Rocco นี่ผมกล้าบอกเลยเลยว่า traction control มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับ จับได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ขับ Fortuner ไม่จำเป็นต้องน้อยใจว่าโอ้ไม่มี diff lock นะครับเขามีระบบตัวนี้มาให้ สู้โคลนสู้ทางชันไปได้นะครับ เพราะสถานการณ์บางสถานการณ์ diff lock ก็ไม่ใช่ว่าไปได้เสมอไปนะครับ ผมก็ลองมาหมดแล้วนะครับ diff lock เวลามันจมอยู่ในโคลนด้านหลังนะครับ แล้วล้อข้างหน้ามันปีนขึ้นตลิ่งนะครับล้อข้างหลังก็ปั่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับล้อหน้าเกาะขึ้นไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันอิสระ ผมก็ต้องเปลี่ยนโหมดมาใช้ traction control นะครับ เอาเป็นว่าผมลองมาหมดแล้วดีกว่านะครับ บางท่านก็พอไม่เคยลองก็อาจจะวิจารณ์ไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้สิต้องเป็นอย่างนั้นน่ะไปลองขับรถทุกยี่ห้อดูนะครับแล้วจะรู้นะครับอย่าง Raptor ผมก็ขับมาแล้วนะครับ traction control มันก็จับเบานิดนึงนะครับ จับเบานิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ขับขี่ยังไม่ได้ไปใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้า อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ รถหลายยี่ห้อที่ผมลองยังไม่ได้ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าปุ๊บคันเร่งก็จะคม คมแล้วเวลาแตะเนี่ยไอ้พวก traction control มันอาจจะประสานงานได้ดี เอาเป็นว่า ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้เพื่อนชื่ออาของผมคนนี้นะครับ เห็นไหมไม่ไม่ได้เคยขับออฟโรดมาก่อนเลยนะครับ ก็สามารถที่จะขับขึ้นเหมืองสมศักดิ์จากด้านล่างได้ ผมก็เชื่อว่าภรรยาผมก็ขับได้นะครับ ใครที่เคยขับรถเก๋งมาก่อนนะครับ มาขับคันนี้ก็ขับขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นรถรุ่นใหม่ๆ ต้องบอกตรงๆว่ามันง่ายจริงๆครับที่จะขับในเส้นทางออฟโรดครับ
สนับสนุนโดยล้อแม็กดีเซล ล้อแม็กคุณภาพส่งออกทั่วโลก โดยมิตรไทยแอนด์วิวจังหวัดลำปาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า สอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลิควิดโมลี่พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี